เก็บผักเสี้ยนครับ มื้อนี้เก็บผักเสี้ยน เก็บผักเสี้ยนไปคั้นก่อน นี่ ผักเสี้ยนแปลงหน่อยๆ ดอกครับนี่ พอได้คั้นแกมกัน ไปขายถุงละ 10 บาท เก็บหลายรอบแล้วล่ะ ยังแต่กลางมันล่ะนี่ แปลงหน่อยๆ เทื่อได้เก็บเต็มนี่ก็ได้จักถุงคั้นออกมาแล้วนี่
เออ สี่ห้าถุงนี่แหละ
สี่ห้าถุงนี่ ไปขายถุงละ 10 บาทครับ
โอ้ ผักชีก่อนมาเลย
บาดนี้เก็บผักชีได้บาดนี้ครับ ชีลาว ชีลาวตัวนี้ครับ ชีลาว
เขาเจ้าสั่งมันยังหน่อยอยู่ดอก
เขาเจ้าสั่งไว้อยู่นี่
สั่งไปใส่น่องงัว
โอ้ ไผน้อได้น่องงัวบาดนี้น้อ
เจ้าอันมาซื้อหวานบ่ได้
โอ้ บ่อนใหญ่แต่ว่าลูกค้าเพิ่นอยากได้ก็จัดให้ได้คือกันครับ ปลูกเบิดคู่แนวล่ะครับ บ้านเฮาพู้น ข้าวกะกำลังพอเกี่ยวนี่ครับ ตัวนั้นหมากบวบเด้ครับนะ บวบน้อยครับซุมนะ ก็พอเก็บล่ะครับ เก็บแกมกันไปล่ะครับ ได้ 5 บาท 10 บาท พอได้เติมกัน